วันนี้มีเรื่องของบาปกรรมมาเล่าให้ฟังค่ะ วิถีชีวิตของกรรมกรก่อสร้าง หรือว่ากรรมกรแบกหามทั่วไป เป็นงานอาชีพที่เหน็ดเหนื่อยและทุกข์ยาก ต้องอยู่ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนจัด หรือว่ากลางสายฝนที่เทลงมา โดยที่ได้รับค่าแรงที่เรียกได้ว่า พอมีพอกินไปวันๆเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะฝันถึงการที่จะมีบ้านหลังเล็กๆ หรือว่ามีรถเก๋งส่วนตัวสักคัน ส่วนมากของกรรมกรเหล่านี้ แสวงหาความสุขใส่ตัวด้วยการดื่มเหล้าในเวลาหลังเลิกงานจนเมามาย ทำให้รายได้ที่ได้ไม่มากอยู่แล้ว สูญเสียไปกับน้ำเหล้าอย่างไร้ประโยชน์ และเป็นการเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองและครอบครัวของเขาเอง คุณประดิษฐ์เนี่ยก็เคยเป็นกรรมกรแบกหามมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยช่วงนั้นแกก็เพิ่งจะเรียนจบชั้นมัธยมจากต่างจังหวัด ฐานะทางบ้านก็ยากจนเหลือเกิน อยากจะเรียนต่อให้มีความรู้สูงๆขึ้นไป ก็ไม่มีโอกาสเช่นเพื่อนๆ ก็เลยตัดสินใจเข้ามากรุงเทพเพื่อหางานทำ มาอาศัยพี่สาวพี่เขยอยู่ชั่วคราว พี่สาวกับพี่เขยก็ไม่ใช่ว่าจะมีฐานะความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ก็แค่พอมีพอกินไปวันๆ เมื่อมีคุณประดิษฐ์มาอยู่ด้วยก็เท่ากับว่าเป็นการเพิ่มภาระให้กับพวกเขาอีก ก็เกิดความละอายใจแล้วก็ไม่สบายใจตลอดเวลา แกก็เลยตระเวนออกหางานทำแต่ก็ไม่ได้สักที เพราะว่าสมัยนั้นน่ะงานหายากเหลือเกินไม่เหมือนสมัยนี้ ขนาดขอสมัครเป็นคนล้างจานให้กับร้านขายอาหารก็ยังไม่มีใครรับ เนื่องจากเขามีลูกจ้างอยู่แล้ว แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่นิยมลูกจ้างผู้ชายด้วย วันหนึ่งคุณประดิษฐ์เดินผ่านหน้าบริษัทขายข้าวสาร เห็นกรรมกรแบกข้าวสารจากรถบรรทุกไปเก็บในโกดังขนาดใหญ่ ก็เลยตัดสินใจเข้าไปสมัครกับหลงจู้ ซึ่งเขาก็รับทันที น่าจะเป็นเพราะว่าวันนั้นน่ะ กรรมกรลูกจ้างคนหนึ่งไม่มาทำงาน ประกอบกับคุณประดิษฐ์เนี่ยเป็นคนล่ำสันแข็งแรง เขาก็เลยรับไว้แล้วก็ให้ทำงานเลยทันที เป็นครั้งแรกที่แบกข้าวสารทีละกระสอบ คุณประดิษฐ์ก็ไม่คิดว่ามันจะหนักหนาขนาดนี้ ขาสั่นแทบจะก้าวขาไม่ออก แต่ก็ต้องกัดฟันทน เพราะว่าคนอื่นน่ะเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้ หลังจากเสร็จงานกลับบ้าน คุณประดิษฐ์ถึงกับจับไข้ปวดเมื่อยไปทั้งตัว เช้าก็ไปทำงานอีก อาศัยยาแก้ไข้แก้ปวดประเภทซองๆนั่นแหละกินเข้าไป ยังดีอยู่หน่อยที่ไม่ได้แบกกันทั้งวัน หากไม่มีรถบรรทุกข้าวสารกระสอบมาส่ง ก็ได้พักยาวหลายชั่วโมง ตอนระยะหลังๆคุณประดิษฐ์ก็ชินกับการแบกกระสอบข้าวสารหนักๆแล้วก็เลยแบกได้อย่างสบาย พร้อมกันนั้นก็เริ่มรู้จักการดื่มเหล้าเพราะว่ารุ่นพี่ที่อยู่กัน 5-6 คนเนี่ยเขาดื่มเหล้ากันทุกคน ตอนเย็นเลิกงานแล้วก็ตั้งวงเหล้ากินกันทุกวัน เมาเมื่อไหร่ก็ค่อยเข้านอน คือบริษัทเนี้ยเขาทำเพิงพักให้กับกรรมกรนอนอยู่บริเวณหลังโกดังแล้วคุณประดิษฐ์ก็ย้ายมาอยู่ที่นั่นด้วย ระหว่างที่อยู่ที่นั่นคุณประดิษฐ์ก็สนิทกับคุณเสริมมากที่สุดเพราะว่านอนห้องเดียวกัน พี่เสริมเนี่ยอายุเกือบ40แล้วแต่ว่ายังแข็งแรงอยู่ทั้งที่แกดื่มเหล้าหนักจนหน้าบวมเหล้าที่ซื้อมาดื่มกันเนี่ยก็คือ35ดีกรีนั่นแหละ เวลาที่พี่เสริมเมาแกก็ชอบเล่าเรื่องชีวิตให้ฟัง แกเล่าว่าแกเป็นคนภาคอีสานครอบครัวของแกทำนาเป็นอาชีพแล้วก็มีฐานะพออยู่อย่างสบายๆเพราะว่ามีที่นากว่า100ไร่ทำเองไม่หมดก็แบ่งให้คนอื่นเช่าทำด้วย พ่อของพี่เสริมเนี่ยชื่อว่านายดาเป็นคนเกเรแล้วก็เป็นนักเลงพอตัวชอบดื่มเหล้าเล่นการพนันเมาเหล้าได้ที่เมื่อไหร่กลับมาบ้านก็อาละวาดกับลูกกับเมียอยู่เป็นประจำหรือว่าถ้าเกิดเสียการพนันกลับบ้านเนี่ยก็จะระบายอารมณ์กับลูกเมียบ่อยครั้งถึงกับตบเตะทุบตีแม่ของพี่เสริมส่วนพี่เสริมนั้นน่ะโดนจนชินแล้วทำให้แกเกลียดพ่อของแกมากนายดาพ่อพี่เสริมเนี่ยเป็นคนไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษไม่เคยเข้าวัดทำบุญไม่เคยใส่บาตรซ้ำยังด่าว่าพระสงฆ์เสียหายหายเวลาเมาได้ที่ก็กล่าวหาว่าพระสงฆ์เนี่ยวันๆเอาแต่นั่งๆนอนๆไม่ทำมาหากินอาศัยชาวบ้านเขาเลี้ยงสบายไปตลอดชาติชาวบ้านก็เลยไม่ชอบนายดาแต่ไม่มีใครกล้าตักเตือนสั่งสอนแกเพราะว่าแกเป็นคนโมโหร้ายไม่กลัวใคร พี่เสริมก็เล่าว่าวันหนึ่งที่วัดเขามีงานบุญกลางคืนก็มีลิเกไปแสดงนายดาพ่อของพี่เสริมเนี่ยก็ดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็หิ้วขวดเหล้าไปตั้งวงกินต่อในวัด แล้วก็ส่งเสียงรบกวนชาวบ้านเป็นที่น่ารำคาญ หลวงปู่ท่านเจ้าอาวาสท่านก็ลงจากกุฏิมาห้ามไม่ให้นำเหล้าเข้ามากินในวัด นายดาก็เถียงหลวงปู่เอะอะโวยวายกระทั่งกำนันเนี่ยต้องเข้ามาใช้อำนาจบังคับให้นายดากลับบ้านไป ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานายดาก็โกรธแค้นหลวงปู่ที่ไม่ไว้หน้าแก ทำให้แกอับอายขายขี้หน้าชาวบ้านทั้งที่ตัวแกเองเนี่ยเป็นคนทำผิด ต่อมานายดาก็แกล้งหลวงปู่เช่นแอบเข้าไปขว้างปากุฏิหลวงปู่ด้วยก้อนหินถึงกับกระเบื้องมุงหลังคาเนี่ยแตกหักเสียหายในเวลากลางคืนดึกๆทำอย่างเงี้ยหลายครั้งจนชาวบ้านสงสัยก็มีการจับคนแอบซุ่มดูเพื่อจะจับคนที่กลั่นแกล้งหลวงปู่ นายดาถึงได้เลิกการกระทำ ที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยนายดาแอบเข้าไปขโมยวัว2ตัวของวัดแล้วนำไปผูกทิ้งไว้ในป่า วัวสองตัวเนี้ยมีคนใจบุญซื้อชีวิตมันมาจากโรงฆ่าสัตว์แล้วนำมาถวายให้หลวงปู่ เมื่อวัวหายหลวงปู่ก็เดือดร้อนต้องขอแรงชาวบ้านออกตระเวนตามหากันถึง3วัน3คืน วัวสองตัวนั้นอดน้ำอดหญ้าน่าสงสารมาก เรื่องวัวหายเนี่ยชาวบ้านไม่มีใครสงสัยในดาเพราะคิดว่าพวกขโมยลักวัวลักควายเนี่ยเข้ามาขโมยเอาไปเพราะว่าในดาเนี่ยแกล้งออกไปช่วยตามหาด้วยอย่างขยันขันแข็ง พี่เสริมเล่าให้ฟังว่าแกเนี่ยเกลียดพ่อของแกอย่างที่สุดเพราะว่าแกรู้เห็นความประพฤติของพ่อทุกอย่าง แม่จะตักเตือนให้สติก็ไม่ได้เพราะว่าพูดเมื่อไหร่เนี่ยก็จะถูกพ่อเตะเอาเมื่อนั้น ชีวิตความเป็นอยู่ในบ้านเนี่ยไม่มีความสุขเอาซะเลยเว้นแต่เวลาพ่อไม่อยู่บ้านนั่นแหละถึงจะมีความสบายใจกันบ้าง ตอนหลังๆในดาพ่อของพี่เสริมเนี่ยเสียการพนันมากขึ้นแล้วก็เล่นหนักขึ้นจนต้องเอาที่นาบางแปลงไปจำนองขายไว้กับผู้ใหญ่บ้านได้เงินเท่าไหร่ก็นำไปละลายในบ่อนการพนันจนหมด เหตุนี้ที่นาก็เลยหมดไปเรื่อยๆกระทั่งเหลืออยู่แค่2ไร่ซึ่งเป็นที่ปลูกบ้านอยู่อาศัยเท่านั้นเอง ก่อนที่นายดาจะขายที่ดินผืนสุดท้ายแกก็ล้มป่วยเจ็บลงซะก่อนอาการป่วยไข้ของนายดาเนี่ยทรุดลงเรื่อยๆแล้วก็มีอาการประหลาดมาก โดยแกจะร้อนรุ่มไปทั้งตัวร้อนเหมือนถูกไฟเผาเอาน้ำเย็นลูบตัวแกก็ยังร้องว่าเอาน้ำร้อนเดือดๆมาโดนแก นายดาได้รับความทุกข์ทรมานมากและไม่มีใครช่วยแกได้ แกก็ทุกข์ทรมานได้15วันก็สิ้นใจตายอย่างทรมาน ความวิบัติและความทุกข์ทรมานจากอาการประหลาดของนายดาคงจะเป็นผลกรรมที่นายดาอาฆาตพยาบาทพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ซ้ำยังแอบกลั่นแกล้งให้ท่านได้รับความเดือดร้อน หลังจากที่พ่อตายพี่เสริมจึงต้องเข้ามาหางานทำเป็นกรรมกรในกรุงเทพเพื่อจะหาเงินส่งเลี้ยงดูแม่ กระทั่งแม่ตายพี่เสริมก็ยกที่ดินให้กับน้องสาวที่มีอยู่เพียงคนเดียวส่วนตัวแกก็กินเหล้าเมาอยู่คนเดียวไม่ยอมมีลูกมีเมีย นี่คือเรื่องราวที่พี่เสริมเล่าให้คุณประดิษฐ์ฟัง ตอนนั้นคุณประดิษฐ์เองก็ยังไม่รู้เรื่องบาปกรรมอะไรก็เลยไม่มีความคิดเห็น ต่อมาพี่เขยฝากงานทำได้คุณประดิษฐ์ก็เลยเลิกอาชีพกรรมกรไปทำงานที่ดีกว่า นานๆ 3-4 เดือนถึงได้ไปเยี่ยมพี่เสริมสักที เจอกันทีไรแกก็เมาทุกที เวลาผ่านไปเกือบปีคุณประดิษฐ์ก็ทราบข่าวของพี่เสริมว่าเฒ่าแก่เนี่ยได้นำขบวนไปทอดผ้าป่าที่วัดบ้านนอกวัดหนึ่งพี่เสริมก็ไปด้วย หลังจากที่ทอดผ้าป่าเรียบร้อยแล้วขบวนผ้าป่าก็เดินทางกลับกรุงเทพแต่ว่าพี่เสริมเนี่ยยังไม่ยอมกลับมาด้วยขออยู่ต่อที่วัดนั้นสักพักหนึ่ง ต่อมาพี่เสริมก็ได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดดังกล่าวอย่างเคร่งครัด เป็นบุญของพี่เสริมที่มีโอกาสได้บวชได้อยู่ในโลกของความสงบสุข ทรงศีลปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้น เวลานี้คุณประดิษฐ์มีอาชีพที่ต้องควบคุมดูแลกรรมกรเป็นจำนวนมาก เห็นพวกเขาดื่มเหล้ากันมากๆ ก็พยายามจะตักเตือนอบรมสั่งสอน เท่าที่จะทำได้ โดยมีหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ข้อใดที่คิดว่าพวกเขาเนี่ยพอจะเข้าใจได้ง่ายๆ ก็จะนำมาพูดสั่งสอนให้เขาฟัง ยกตัวอย่างของตัวคุณประดิษฐ์เอง ซึ่งเคยเมาหัวราน้ำมาก่อน แต่ก็สามารถหยุดดื่มเหล้าได้โดยเด็ดขาด เมื่อหันเข้าไปศึกษาธรรมะ แต่ก็มีน้อยคนเหลือเกินที่จะยอมเลิกยอมละจากเหล้า ส่วนมากเนี่ยก็จะเมากันอยู่ทุกเย็น ทีนี้ก็ต้องปลงตกแล้วล่ะค่ะ ว่ากรรมใครกรรมมัน วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่เกี่ยวกับศีลว่า หากผิดศีลจะได้รับผลกรรมดังนี้ 1. ปาณาติบาตจะเป็นอัมพาตอายุสั้น 2. อทินนาทานจะโดนปล้น ไฟไหม้บ้าน 3. กาเมสุมิจฉาจาร ครอบครัวจะหาความสุขไม่ได้ คู่ครองจะไม่ซื่อสัตย์ 4. มุสาวาท จะโดนหลอก โดนโกง 5. สุราเมรัย จะเป็นโรคประสาท หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม